ดีวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมซากุระกันอีกแล้วเออไม่ใช่ไม่ใช่เกมซากุระทุกคน เกม ยันเดเระก็ก็ว่าเป็นเกมยันเดเระก็ได้แต่ เราพูดเป็นเกมยันเดเระ นะทุกคน ได้แล้ว มันก็ค้างๆอยู่หน่อยนะทุกคน มันก็ค้างๆอยู่ ตัวนี้คือกดวิ่งนะทุกคน นี่คือกดวิ่ง และนี่คือกดเดินนะทุกคน นี่เปลี่ยนท่าเดินนะทุกคน ท่าเดินท่าวิ่ง ท่าเดินท่าวิ่ง เราจะเอา แบตเตอรี่ของเราต่ำนะทุกคน เดี๋ยวเราไปสระก่อนนะ แบตเตอรี่ แล้วนะมาแล้ว ได้แล้วสระได้แล้วนะทุกคน มันค้างนิดหน่อย กดวิ่งดีกว่า มันค้างนิดนึงนะทุกคน นี่คือกดเปิดประตูนะทุกคน นี่คือกดเปิดประตู นี่ เราจะเอาเป็นกระทานะทุกคน กดตัวนี้เพื่อหยิบกระทานะทุกคน นี่กดตัวนี้ เพื่อหยิบกระทา เราจะฆ่าใครก่อนดี เราจะฆ่าใครก่อนดี มีคนตกอกตกใจเราหรือเปล่า ฮะ เดี๋ยว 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 เอา อะไรอะทุกคน เริ่มใหม่เลย แค่จับกระทานิดเดียวเองไม่ได้เลยเหรอ คิดว่าจะทำร้ายด้วยไง โอ้ยนางนี่ ฝากไว้ก่อนเถอะ ได้ ได้แล้ว นางนี่ใคร คะอุ้ย ตูม ใคร ใครนะทุกคน คนนี้ใคร นางหัวเขียว จิกผมนะ เธอเธอเธอ เฮ เฮ ไม่ ฉันไม่เอาคนนี้หรอก ไม่ ฉันจะเอาเธอนะยาย ยาย ยายนี่ ยายบุรีรัมย์ ยายภูเขา นี่เธอมาตามฉันหน่อยได้ไหม โอเคได้ ฉันไม่ได้กดอะไรเลย มาตามฉัน วิ่งเลยละกัน อืมยันยัน ยันจังยันจังยันโอะโอะ ไปทางนี้จ้า ไปทางเนี้ย เปิด เปิดเปิดเปิด คุณคิดว่าเราจะทำอะไร เราจะ เอาหัวนาง ใส่เข้าไปที่พัดลมนะ ชั้นดาดฟ้านะทุกคน เอา ต้องเดิน ต้องเดิน โอเครู้แหละ มันต้องเดินอิสภาหัวขาว ว่าไงจ๊ะ อ๋อ อีหนังนี่ โต มาตามฉันนะยะ ไหนน่ะ นางอยู่ไหน นางอยู่ไหนนะทุกคน เออ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน นี่ไปต่อ อี พี สองนะทุกคน อี พี สองเสมอเป็นตอนจบ